ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องหนุ่ยที่รักทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนทำ Easter Egg UFO ในเกม Dead Rails กันนั่นเองนะครับโดยของที่เราต้องใช้เนี่ยมีทั้งหมด ห้า ชิ้นบวกหนึ่งนะฮะห้าชิ้นบวกหนึ่งก็คือ หก ชิ้นนั่นแหละ แต่ว่าของที่ต้องใช้ ห้า ชิ้นแรกนะครับมันเป็นของที่หายากแต่อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นของธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีอะไรบ้าง โดยสิ่งที่ต้องใช้นะครับ หก อย่างเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ คือมีดแวมไพร์ครับ ที่จะหาได้ตามปราสาทนั่นเองนะครับผม โดยการที่เราขึ้นไปด้านบนนะครับ ชั้นสอง แล้วก็หยิบมันมาเข้าในตัวได้เลย อย่างที่สองนะครับ หน้ากากนะครับผม ส่วนตัวหน้ากากเนี่ย หน้ากากหยกเนี่ยนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันคือหยกไหม มันเป็นเจดอะ <laughs> ผมลืมว่าคำแปลมันคืออะไรนะฮะ ไอ้หน้ากากตัวนี้นะครับ ก็อะไรเก็บไว้ดีๆ อย่าไปขายนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับผม คือสมองฮะสมอง เออ ไอตัวสมองเนี่ย สมองที่เป็นของเทสลานั่นแหละ อย่างที่สี่นะครับ ยูนิคอร์นนะครับ จะเป็นหรือจะตายก็ได้นะครับผม อย่างที่ห้านะครับผม ที่มันใช้ก็คือเป็น Strength Machine ที่ตอนนั้นผมใช้เนาะ แต่ผมไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาอัปเดตและยังต้องใช้อยู่ไหม แต่ว่าเอามาด้วยก็ดี เพราะว่าตอนนี้ผมทำอยู่เนี่ยมันบั๊ก แล้วก็อย่างที่หกนะครับ สายล่อฟ้านั่นเอง แล้วเราจะทำ ยู เอฟ โอ ได้ยังไงล่ะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหน คือจริงๆแล้วในตัวเกมเนี่ยเขาก็บอกใบ้เป็นคำใบ้ไปแล้วนะฮะ มีหลายจุดเลยที่เป็นคำใบ้นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นทำนองนี้ครับ เรานั่งรถไฟไปเรื่อยจนถึง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะฮะ พอไปถึง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ เราหันหน้าเข้าทางทางเข้าเนาะ แล้วเราก็เดินไปทางขวา เดินตรงไปเรื่อยจะเจอสิ่งก่อสร้างที่คล้ายๆพีระมิดอยู่นะครับ ให้เรานำของทั้งหมดไปวางไว้นะครับผมด้านบนนะ แล้วทีเนี้ยก็จะเกิด Easter egg ยู เอฟ โอ ขึ้นนะครับ แต่ว่าตามที่ผมบอกนั่นแหละ ตอนผมทำเนี่ยมันยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับ อ่าสำหรับใครที่ยังงงอยู่นะครับ ผมจะทวนขั้นตอนให้ใหม่ มีดแวมไพร์นะครับ จากปราสาทแวมไพร์นะครับผม อันนี้คือของที่ต้องใช้ หัวเทสลานะครับผม หรือหัวสมองจากในแลบ แล้วก็ประตูมิติ หรือว่าเป็น Strength Machine หรือว่าเป็นเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นเครื่องมือแปลกๆ จากในแลบเหมือนกันนะฮะ ยูนิคอร์นนะครับ จะเป็นหรือจะตายก็ได้ แต่ผมว่าตายมันโอเคกว่า มันง่ายกว่า ส่วนหน้ากากก็เอามาจากสเตอร์ลิงด้านในนั่นเองนะครับผม แล้วผมเนี่ยก็เห็นฝรั่งพูดกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้จริงไหม ใครแก้ได้ก็แก้นะครับผม เผื่อข้อมูลมันผิดเพี้ยน ว่ายูนิคอร์นที่เป็นผู้เล่นไม่นับครับ แต่ว่ามีดแวมไพร์น่าจะนับ น่าจะใช้ได้ ถ้ามันมาจากผู้เล่นนะ อันนี้เห็นเขาพูดกัน แต่ว่าถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ไปตามเก็บของมาดีกว่านะครับผม ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ผมขอหาความรู้เข้าหัวให้พวกคุณก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่งเข้าหัวผมมาด้วยเมื่อกี้นะครับ คือผมเข้าไปส่องนะฮะเกมของผู้พัฒนาเนี่ย อาร์ ซี เอ็ม นะครับผม มันมีเกมที่มีชื่อว่า The Graveyard Experience นะครับ ซึ่ง Easter egg ของเกม Dead Rails เนี่ยก็อิงมาจาก อีกเกมหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าแบบว่าเออมันเชื่อมกันเนาะอาจจะอยู่จักรวาลเดียวกันก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมก็ตามนี้นะครับสำหรับ Easter Egg ในเกม Dead Rails ที่เป็น ยู เอฟ โอ นั่นเองนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนและคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ